ไม่ฝืน ยังดีกว่าไม่แกล้ง ยังดีกว่าเฉยเฉย ยังดีกว่าเลย เธอไม่ลบหน้าเขา ยังดีกว่าทักเขา ยังดีกว่ายังพอให้เดา ว่าไม่คิดอะไร แต่อาการเธอมันฟ้อง ว่าใจ สั่น จับมือฉัน จนดูตั้งใจ คงไม่ต้องถามเธอหรอกนะว่าประชดใคร เพราะเธอเป็นต่อหน้าเขาเท่านั้น ปล่อยมือฉันเถอะหากว่ามันลำบากใจ ถ้ากลัวคนเดิมหวั่นไหวก็อย่าฝืนยืนใกล้ๆกันถ้ายังเห็น เขาเป็นคนสำคัญ ถ้าเธอยังผูกพัน ก็ไป บอกเขาไป อย่าทำร้ายฉันอย่างนี้